สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทินะคะณธิดาสากิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสรรสร้างงานศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย PBS ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:35 น.ครับ แล้ววันนี้เราสองคนเนาะก็มา
ค่ะ
หาพี่หมอกัน
ใช่ พี่เดียวบอกก็บอกไม่หมด เดี๋ยวเขาก็นึกว่าเราสองคนไม่สบาย
อ๋อ พี่หมอที่หมายถึงนี่ก็คือศิลปินวาดภาพไม่ใช่หมอที่โรงพยาบาล
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครับแล้ววันนี้แหละพี่หมอเขาจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือในการวาดภาพให้เราได้ดูกัน
ค่ะ แล้วเราก็จะได้รู้นะคะว่าการวาดภาพในแนวของพี่หมอเนี่ย แนว pop art เนี่ยเป็นยังไง
อ๋อแนว pop art ใช่ไหม
ใช่กะทิเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะชมกันแล้ว
ไป
อย่ารอช้าไปหาพี่หมอกันเลยค่ะ
ครับ มีใครอยู่ไหมครับ
คร
พี่หมอคัรับ
บสวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นพี่หมอไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ
เอาพี่หมอโอ้โหหล่อขึ้น
พูดจาได้มีหลักการมากฮะ
<laughs> หล่อขึ้นหล่อขึ้นเป็นไงสบายดีนะพี่หมอ
เชิญฮะเชิญสบายครับสบายดีมาก
กินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาทุกคนมาเราสองคนน้องกะทิแล้วก็ผมแล้วก็ผู้ชมทางบ้าน
จ้า
พี่หมอคาดหวังแล้ววันนี้จะวาดภาพอะไร
เดี๋ยววันนี้มาวาดภาพเกี่ยวกับเป็นงานร่วมสมัยดีกว่าเกี่ยวกับปลาในเชิงเปรียบเทียบสังคม
งานร่วมสมัยนะ
อ๋อ
กับปลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
เป็นปลาอะไรอ่ะ
อย่างนะ ปลาเนี่ยจริงๆอยากจะพี่อยากจะถ่ายทอดปลาที่มันดุร้ายกับปลาที่มันแบบใส บริสุทธิ์เอามาชนมาเจอกันเลย
ดุร้ายกับน่ารักอย่างผมเนี่ยนะดุร้าย
งั้นหนูขอเป็น
แน่นอนมาก
น่ารักแล้วกันนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วเหมาะสมมากครับ
จอกันที ลุยเลยไหม อยากรู้แล้วอ่ะลุยโอเคพี่หมอเดี๋ยวผมช่วยอุปกรณ์
ลุยกันเลย ลุยเลยครับ ฮะ ได้ฮะ
พี่หมอใช้ดินสอร่างภาพปลาฉลามที่มีความดุร้ายไว้บริเวณด้านซ้ายครับ และวาดรูปปลาปากกระเป้าบริเวณด้านขวา โดยจัดองค์ประกอบให้ปลาทั้งสองอยู่คนละฝั่ง เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าผู้น้อยมักเป็นเหยื่อของผู้มีอำนาจมากกว่าครับ สีสันที่ใช้ระบายตัวปลาก็เลียนแบบมาจากภาพถ่ายนั่นแหละครับ โดยเริ่มจากการระบายสีอ่อนที่บริเวณช่องปากด้วยสีชมพูอมม่วง แล้วระบายผิวหนังด้วยสีน้ำตาลอ่อน โดยเกลี่ยสีล้อไปตามลำตัวที่โค้งงอ จากนั้นก็ระบายสีน้ำเงินทับอีกชั้น จนเห็นเป็นสีผิวโดยรวมครับ ส่วนปลาปักกระเป้าก็ระบายด้วยสีสดใส อย่างเช่น สีแดงและสีส้มบริเวณลำตัวครับ แล้วใช้เกรียงปาดสีขาวที่มีเนื้อสีน้ำเงินแทรกอยู่ โดยปาดเป็นเส้นโค้งจากด้านล่างของกรอบ ลากยาวเป็นเส้นให้เชื่อมต่อไปยังตัวปลาปากกระเป้า จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เพื่อแทนความรู้สึกของสายน้ำที่หมุนวนเป็นคลื่นน้ำครับ
ครับ
แล้วพี่มีการจัดวางองค์ประกอบยังไงบ้างอะคะเกี่ยวกับพวกตัวปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามหลักการเนี่ย คือ ใหญ่เล็กแล้วก็มี balance เอาใช้ texture ตรงนี้มาช่วยแต่ว่าผมไม่ได้ลงทั้งหมดเพราะว่างานนี้เป็นงานสมัยใหม่เราใช้แค่อารมณ์แล้วก็การจัดวางบางส่วนก็ทำให้ภาพสมบูรณ์ได้แล้ว
อืม อ๋อค่ะ
ก็ได้ละ
อืม
ครับ
เมื่อได้น้ำหนักสีโดยรวมแล้วนะครับพี่หมอก็ใช้พู่กันระบายสีเข้มกว่าชั้นแรกเน้นกล้ามเนื้อในช่องปากให้มีมิติและดูลึกลงไปเพื่อสร้างความน่ากลัวแล้วยังเพิ่มความดุร้ายด้วยการใช้พู่กันแต้มฟันสีขาวให้ดูแหลมคม จากนั้นก็ใช้พู่กันขนาดเล็กครับแต่งบริเวณดวงตาให้มีแววตาที่จับจ้องเหยื่อตรงหน้าอยู่ ส่วนผิวหนังนะครับก็ระบายสีเข้มเน้นไปที่รอยยับย่นของกล้ามเนื้อที่บิดตัวตามลักษณะของการว่ายน้ำอยู่นั่นไงครับ สำหรับปลาปากกระเป้านะครับพี่หมอก็ใช้พู่กันระบายสีตกแต่งจุดบริเวณลำตัวให้มีลวดลายที่สดใส
แล้วอย่างการลงสีมันช่วยไหม
ครับ ช่วยแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วผมก็พยายามลงให้มีสีสันที่เหมือนความเป็นจริงหรือว่าด้วยอารมณ์บางทีเนี่ยเขี้ยวอาจจะไม่ได้แหลมมากเราก็ใส่ให้เกิดความน่ากลัวขึ้นอีกหน่อยหรือว่าภาพตรงนี้ปลาเนี่ยอาจจะไม่แววตาเราก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนเขา
character แบวแบ
แบบ
สบายๆ
วเหรอ
ไม่สนใจ
แบ๊วๆใช่ไม่สนใจอะไรกำลังเราใส่ได้ความรู้สึกนี้ต้องใส่เพิ่มเข้าไปครับ
แบวแบว
บริเวณ background ด้านหลังนะครับพี่หมอก็เลือกที่จะไม่ระบายสีครับเพราะต้องการใช้สีของผิวผ้าใบเป็นตัวแสดงความรู้สึกที่ว่างเปล่าออกมาครับ
ทำไมพื้นที่ว่างๆนะคะทำไมพี่หมอแบบไม่ลงสีสันอะไรบ้างหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
อืมใช่
คือผมทำงานเนี่ยณตอนนี้นะฮะผมทำให้วัยรุ่นเนี่ย สามารถเข้าใจงานศิลปะได้ด้วยและอันนี้งานนี้กึ่ง modern นะฮะมันสมัยใหม่ผมก็เลยจัดวางแค่บางส่วนและทิ้งพื้นที่ว่างตรงนี้ให้เรารู้สึกสบายมากขึ้นเวลามอง
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้ว
สวยงามมากๆค่ะ
งานสไตล์วัยรุ่นต้องไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำมีสเปซแล้วก็มีการจัดวางที่สมบูรณ์ฮะ
<laughs> อ่าแล้วงี้พี่หมอถ้าเกิดว่าน้องๆหรือว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาอยากจะทำบ้างในงานสไตล์นี้พี่หมอมีอะไรจะแนะนำไหม
ครับ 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 ศิลปะนะฮะมีอยู่กับทุกๆคนอยู่แล้วนะฮะ
อืม
คุณสามารถทำเองที่บ้านได้ลองดูได้แต่อยากให้เราถ่ายทอดจากความรู้สึกของเราจริงๆและให้คนที่มองภาพแล้วเนี่ยให้เกิดความรู้สึกตามภาพเราให้ได้แค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
อ๋อ
สะท้อนความรู้สึกของเราออกมาบนเฟรมและให้คนข้างนอกมาดูโอ้โหซึ้งมากค่ะพี่
ถูกต้องครับ ครับ
ซึ้งมากขอบคุณมากครับพี่หมอโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะเขียนเกลี่ยเรียบๆเนี่ยมันก็สั่นไหวได้บางคนอาจจะขว้างสีโครมโครมลงไปเนี่ยนะไอ้ตรงจุดต่างๆเหล่านั้นนะถ้าประสานกลมกลืนกันมีความเข้าใจมันก็มีชีวิตออกมาแม้แต่การใช้เกรียงปาดลงไปแต่ละทีเนี่ยนะใครจะสร้างสรรค์อย่างไรให้มีชีวิตจิตใจหรือไงเนี่ยมันหนึ่งขึ้นอยู่กับประสบการณ์สองขึ้นอยู่กับความชำนาญความชำนาญจะต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคในการสร้างสรรค์อีกด้วยเช่นเดียวกัน
อ้าวเร็วๆกะทิมาเร็วๆวันนี้เราสองคนจะมาทำกล่องใส่เครื่องเขียนกันครับ
มาแล้วค่ะ ค่ะทำได้ง่ายๆนะคะ สามารถใส่เครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียน หรือว่าปากกาดินสอเนี่ยตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือว่าตั้งไว้ที่บ้านก็ได้ค่ะ
ครับผม อันนี้เราจะมาดูซิว่าวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง
นี
นี่เลยพระเอกของงาน่แกนทิชชู่ นะครับกระดาษลังเศษกระดาษ จะเป็นเศษกระดาษที่มีลักษณะสีขาวสีอ่อนหรือว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกยังไงกะทิ
แล้วก็ต้องอันนี้เลย ฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ไม่ต้องฉีกยาวมากจนเกินไป
ครับ
ฉีกพอดี แล้วก็เอาไปจุ่มในน้ำนะคะ น้ำนี่ต้องผสมกาวด้วย
และขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำฐานที่ใส่กล่องเครื่องเขียนกัน
ค่ะ
นี่นำกระดาษลังที่เราเตรียมไว้มาเลยแบบนี้ ร่างฐานเป็นแบบวงกลมจะเป็นทรงอะไรก็ได้แต่ผมใช้ทรงกลมตัด
ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาเป็นฐานนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดแกนทิชชู่ให้เป็นออก2ชิ้น
ค่ะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
ตัดออกมาก็จะเป็นแบบนี้
นี่
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาประกอบเจ้าตัวแกนทิชชู่เนี่ยแหละให้เป็นรูปทรงดอกไม้
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะครับเราก็จะมาติดกระดาษที่เราแช่น้ำเอาไว้
แปะให้รอบๆทั้งด้านใน
ใช้หลักการเดียวกันกับเปเปอร์มาเช่
ใช่ค่ะ
ครับลุย
และหลังจากนั้นค่ะ เราก็นำกระดาษสีขาวหรือกระดาษสีอ่อนๆนะคะ มาทากาวลาเท็กซ์นะคะ ทาให้รอบแล้วก็ติดเหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำ
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
นี่ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้
ครับ
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายในการทำนะคะ คือการ paint
ถือว่าเละไหม
ไม่ค่ะ สวยงาม
ไม่ลองทดลองใช้งานเลย ใส่ของไปนี่
นี่
ผู้การศิลปินเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว ง่ายๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะไม่ยาก
ครับ ใช่ทุกคนก็ลองทำได้ครับ
ค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้เราก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมาให้ดูกัน
และสำหรับใครนะคะที่มีไอเดียเจ๋งๆ หรือว่ามีผลงานทางด้านศิลปะที่อยากเอามาอวดให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ผลงานของใครนะครับที่ได้ถูกคัดเลือกนำมาออกอากาศนะครับก็จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการเราไปด้วย วันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้เอาใหม่ได้ไหมคะ
ได้
ตามที่อยู่ทางด้านล่างไม่
อยู่ด้านล่างนี้ ผลงานของใครนะครับที่ได้ถูกครับ และผลงานของใครนะครับที่ได้ถูกคัดเลือกออกมาออกอากาศนะครับ